คู่แรกที่เพิ่งจะไหว้ครูเสร็จไปหมัดหมาดนั้นฝ่ายแดงครับสิบหมื่นต่อบางแสนนะครับ ส่วนทางด้านน้ำเงินพูลสวัสดิ์สสกาวรัตน์กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคุณปิยะเหลงสุดใจครับ โอกาสนี้ขอเชิญคุณประธานปั้นดีครับผู้แทนจากการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยให้เกียรติมอบพวงมาลัยเป็นกำลังใจกับนักมวยคู่แรกเชิญครับ
จบครับแอนตาซินจะรักษาโรคกระเพาะมอบเงินเซลล์การแผลแตก ให้กับคู่ต่อให้กับนักมวยเมื่อเกิดบาดแผลเข็มละห้าร้อยนะครับ นอกในการใช้แม่ไม้มวยไทยเตะก้านคอศอกกลับเขาลอยนอกได้แอนตาซินมอบ หนึ่งหมื่น จระเข้ฟาดหางแอนตาซินมอบ สามหมื่น บาท เบด้าห้าร้อยยาถ่ายพยาธิกล่องสีเหลืองเม็ดเดียวครั้งเดียวมอบเงินสดนักชกคู่เอกคนละ สองพัน นะครับณภาลาเอนเตอร์เทนเมนต์ถนนบางขุนเทียนติดสถานีรถไฟบางบอนทุกคืนพบตลกคาบาเร่กายกรรมเซ็กซี่แดนสาวสวยคืนละห้ารอบวันนี้พบโยญาติเยอะครับสิบหกธันวาแหม่มวิชุดาพิมพ์ดำเจ้าของเพลงสะโพกสลาตันและจากละครสาวน้อยคาเฟ่โทรทั้งสองสาขามีโชว์ไม่มีชาร์จเฮียเบิ้มเป็นผู้ดูแลนะครับ วิลล่าคาเฟ่ปากซอยศูนย์วิจัยคืนนี้พบสุรชาติสมบัติเจริญวันที่สามธานินอินทรเทพแปดจอยศิริลักษณ์ของโชคเก้าสุรินทานิยากรนักร้องนักมวยครับ นักมวยคนไหนที่จะขึ้นชกหลังชกชกได้อึดอึดที่สุดประจำสาวไม่ว่าแพ้ชนะน้ำมันเครื่องคาซ่อนเทอร์โบพลัสพันอึดเพื่อรถกระบะมอบรางวัลทันที ห้าพัน บาทพร้อมทั้งพลาสติกอัดลมรูปกระสอบทรายหนึ่งใบครับส่วนที่วิวาเจอเทนเมนต์สุขาภิบาลสามครบสุดที่สุดท่านต้องการอะไรยังไงแบบไหนเรามีท่านพร้อมสับสำหรับท่านชายคืนนี้พบกันที่วิวาเอนเตอร์เทนเมนต์บริหารงานโดยคุณทศพลราชมังสาหรือปื๊ดเมลีประวัติทั้งคู่ครับพบกับคุณพัชรีคงดุลครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะสำหรับคู่นี้นะคะพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ค่ะมุมแดงสิบหมื่นต่อบางแสนหรือสุชาติพฤกษ์หอมเมื่อเช้ามาชั่งน้ำหนักพอดีเลยนะคะหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เกิดที่จังหวัดสุรินทร์ชกมวยมาสี่สิบหกครั้งชนะสามสิบครั้งแพ้สิบห้าครั้งเสมอหนึ่งครั้งครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นแพ้คะแนนสิงห์พิชิตเคทียิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยปัจจุบันอายุสิบเจ็ดปีผู้จัดการก็คือสุภลักษณ์ก้อนแก้วผู้ฝึกสอนคือคุณเก๋นครทองพาร์ควิวส่วนมุมน้ำเงินภูลสวัสดิ์สสกาวรัตน์หรือทองพูนโพตะลีชั่งน้ำหนักมาหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ค่ะเกิดที่จังหวัดอุบลราชธานีชกมวยมาทั้งหมดหกสิบห้าครั้งชนะหกสิบครั้งแพ้สี่ครั้งเสมอหนึ่งครั้งครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นชนะคะแนนมัดฉาน เอส เค พี ยิมที่เวทีมวยราชดำเนินปัจจุบันอายุสิบเก้าปีผู้จัดการก็คือคุณวิรัตวชิระรัตนวงศ์ผู้ฝึกสอนคือคุณเพชรดีชอวีโก้พบกับคุณหมึกท่าเตียนค่ะ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้คู่เปิดรายการเป็นมวยระดับกลางๆนะฮะ ก็ น้ำหนักวันนี้ทั้งคู่ นักชกฝ่ายแดงมาหนึ่งร้อยสิบหกครับ น้ำเงินนี่หนึ่งร้อยสิบห้า ก็ขี่กันปอนด์เดียวเท่านั้นเองไม่มีปัญหานะครับ ฝ่ายแดง วันนี้คือสิบหมื่นฮะ ต่อบางแสน ส่วนน้ำเงินนั้นคือภูลสวัสดิ์ สสกาวรัตน์ นักชกฝ่ายแดงทีมงานผู้บรรยายโดยนกแล ไปสัมภาษณ์มาบอกว่า ทางด้านการฟิตซ้อมนั้นตอนนี้ ก็ ซ้อมมาดี เตรียมตัวมาสู้ทุกรูปแบบแล้วก็จะเดินหน้าเตะต่อยเอาชนะนักชกฝ่ายน้ำเงินให้จงได้ ส่วนฝ่ายน้ำเงินพูลสวัสดิ์ ส.สกาวรัตน์ ก็บอกว่าซ้อมมาเยี่ยม ไม่มีปัญหาชนะสถานเดียว แฟนหมัดมวยที่ดูทางหน้า จอเครื่องรับนั้นช่วย เชียร์ให้กำลังใจกันด้วย ข้อมูลก็โดยนกแลประยุทธ์สายคำนะครับ ไปสัมภาษณ์มาก่อนขึ้นชก เป็นประชาสัมพันธ์ของวิลล่าคาเฟ่บอกว่า คืนนี้พบกับสุรชาติสมบัติเจริญพรุ่งนี้ธานินอินทราเทพ แล้ววันที่แปดธันวาคมนี่ก็ จอยศรีลักษณ์ผ่องโชคสาวน้อยคาเฟ่นะครับ ยกแรกยังไม่มีอะไรนะครับ นักชกฝ่ายแดงนั้นเป็นนักจาก จังหวัดสุรินทร์ครับ น้ำเงินอยู่อุบลฮะ หมดยกที่หนึ่ง
แรกของมวยคู่เปิดรายการศึกยอดมวยไทยครับหันหลังก็คือสิบหมื่นต่อบางแสนและคู่ชกเขาพูลสวัสดิ์สสกาวรัตน์ครับ ข่าวดีผู้ใช้สีทุกท่านวันนี้สีซุปเปอร์โกจัดรายการซุปเปอร์โกซุปเปอร์คุมลุ้นรับเงินสดมูลค่า สามสิบ ห้าสิบ หรือร้อยบาททันทีเมื่อคุณซื้อสีน้ำซุปเปอร์โกชนิดใดก็ได้ครับที่ตัวแทนจำหน่ายสีซุปเปอร์โกทั่วทั้งประเทศงานนี้ร้อยทั้งร้อยรับรองร่ำรวยกันทุกคนรีบหน่อยครับหมดเขตสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้เท่านั้นติดตามชมยกที่สองต่อเชิญครับ
ครับท่านผู้ชมครับมาชมยกที่สองครับ ขอเชิญเที่ยวงานเฉลิมพระเกียรติงานฤดูหนาวอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง คืนนี้นะฮะถึงวันที่ห้าธันวาคม ชมกองทัพมหากุศลทั่วฟ้าเมืองไทย แล้วก็ชุมนุมมวยดังเมืองเหนือประกวดธิดาเกาะคา จัดโดยทรงพลแปลงเสนนายกเทศมนตรีตำบลเกาะคาครับ ยกสอง ก็ดูแล้วทางด้านของสิบหมื่น วันนี้ได้ใหญ่เหลือเกินครับตัวใหญ่ นะฮะ ทางด้านของนักชกฝ่ายน้ำเงินดูจะเตี้ยกว่า นะครับเรื่องของ พละกำลังนั้นต้องดูนะครับถึงแม้ว่าตัวไม่เท่ากันแต่ว่าเรี่ยวแรง แล้วก็หัวจิตหัวใจนี่ คงจะไม่เหมือนกัน แต่ในด้านของ ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนั้นก็บอกว่า มวยตัวใหญ่นี่ก็เป็นต่อไปครึ่งหนึ่งแล้ว สิบหมื่นครับ เตะขวาเข้าไปเลยเตะขวาอีกทีหนึ่ง ล่างสลับบนครับ หน้าตาก็หล่อเหลาเอาการเหมือนกันครับทางด้านของสิบหมื่น อายุอานามตอนนี้ก็สิบเจ็ดปีครับ ส่วนน้ำเงินนั้นสิบเก้า ตีเข่าซ้ายไปอีกทีหนึ่ง เวลาปั้มเบียดในแล้วได้เปรียบเหลือเกินครับทางด้านของสิบหมื่นตีเข่าขวาไปอีกครับ ฟันศอกซ้ายอีกทีครับ แหมตอนนี้กำลังนัวเนียนัวเนียกันอยู่เลย บางทีไอ้ช่วงนัวเนียนัวเนียเนี่ยสามารถที่จะ ศอกกลับเข้ามาแบบชนิดที่ว่าลูกหลงได้ฟันศอกซ้ายอีกทีหนึ่ง สิบหมื่นนั้นเตะขวาไป พูลสวัสดิ์ ไม่เป็นไรครับ พูลสวัสดิ์หันหลังให้ท่านผู้ชมครับ นักชกจากอุบลครับฝ่ายแดงนั้นอยู่สุรินทร์ครับ ถีบขวาไปอีกครับ ต่อยขวา เบียดในกันอยู่ครับ อย่างจดจดจ้องจ้องโยนเข่าซ้ายทีนึงครับทางด้านของสิบหมื่นหมดยกครับ
ผ่านไปสองยกครับเดี๋ยวมาชมยกครึ่งทางนะครับ <laughs> ระหว่างฝ่ายแดงสิบหมื่นกับพูลสวัสดิ์นี่ชมภาพช้าของยกที่สอง ขอเชิญนักกอล์ฟร่วมรายการแข่งขันกอล์ฟสมัครเล่นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย Big Match Big Benz ที ที ซี สองพัน ครับท่านมีสิทธิ์ไปชิงบิ๊กแชมป์ที่สนามสปริงซิตี้คุนหมิงที่เมืองจีนโชคดีมีสิทธิ์เป็นเจ้าของเบนซ์ อี สองสี่ศูนย์ สมัครแข่งขันวันนี้ครับที่สนามกอล์ฟเนเจอร์ปาร์ครามอินทรากอล์ฟกับ เก้าหนึ่งสี่ หนึ่งเก้าสาม ศูนย์หกศูนย์ แข่งขันได้วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดมกราคมปีหน้าครับ
ท่านผู้ชมครับมาชมยกที่สามครับ ขอเชิญนักเรียนฝึกหัดครูฉะเชิงเทรารุ่นสิบเอ็ดนะครับ วันนี้จะมีงานเลี้ยงสังสรรค์กัน ที่สถาบันราชภัฏหัวไทรบางคล้าฉะเชิงเทรานะครับเวลา สิบแปดนาฬิกากรรมการชะลอวิเศษชัยยะก็ฝากข่าว ตีเข่าขาไหมครับ สิบเบอร์นั้นแหม่ตัว ประกบเบียดในแล้วตัวใหญ่เหลือเกิน พูลสวัสดิ์เตะซ้ายไปทีหนึ่ง พูลสวัสดิ์นะเตี้ยกว่า ลำหักลำโค่นวันนี้สิบหมื่นมาได้ใหญ่ครับ วางแข้งซ้ายไปทีนึง แม่มุมน้ำเงินเนี่ยเชียร์ เซียนมุม โอ้โหโดนเข่าขวาเข้าไปที่คอครับนี่นะครับแทงเต็มๆครับแทงตรงๆอ้าวโต้มาเหมือนกัน ตอนนี้เริ่มเบียดในแล้วครับ เข่าใครดีกว่ากัน แม่ดูครับนั่นนะครับไม่ยอมเป็นเป้านิ่ง แหลกอ้าวล้ม แต่ตัดไปทีนึงโอ้ยแม่ พูลสวัสดิ์เริ่ม จะ ดีแล้วครับเดินไล่บี้เลยครับแล้วก็ได้น้ำได้เนื้อหน่อยนึง หลังจากสองยกนั้น รับเป็นส่วนใหญ่ตอนนี้เริ่มเดินครับ เริ่มได้น้ำได้เนื้อต่อยซ้ายไปทีนึง อ่าแหละครับวางซ้ายก็ไปเต็มร่องเลยแม่เสียนอกเสียนดีอกดีใจกันใหญ่โบกไม้โบกมือเจียวจ้าวกันใหญ่แล้ว นะครับแต่ว่าสิบหมื่นก็ไม่ยอมครับ พยายามตีเข่าขวาทีหนึ่งต้องใช้ความได้เปรียบของร่างกายแม่โดน ตีเข่าซ้ายไปทีหนึ่ง ตีมาเอ้าตีไป เอาคืนไปเวียงมาตีเข่าซ้ายทีครับ ทางด้านของพูลสวัสดิ์ตีเข่าขวาที่หน้าท้องเลยจิ้มไปที่พุงนั่นแหละ ตีเข่าขวาทีเวียงมาอ้าวล้มลงไปครับ แต่ไม่ถึงกับ โดนน้ำหนักตัวของคู่ต่อสู้ทับ ขวาแข้งขวาไปแล้วสิบหมื่นตีเข่าซ้าย สิบหมื่นต้องอาศัยความได้เปรียบในเรื่องช่วงชกครับ ต้องชิงจังหวะก่อนครับ กรรมการ ปิยะเหลงสุดใจแยกออกมา แม่ พูลสวัสดิ์นี่หันมาบอกเสียดาวเสียดาวบอกต้องเตะ ทำท่าทำทาง ฟันมือให้เตะครับ วางแข้งซ้ายไปทีนึง เริ่มสนุกแล้วครับท่านผู้ชมอ้าวเตะตัดไปทีโอ้โห แหมดอกที่สองนี่ ถ้ากรรมการไม่เร็วนะครับโดนปลายคางอาจจะน็อกไปได้เดี๋ยวชมยกต่อไปครับ
ผ่านไปครึ่งทาง ท่านผู้ชมครับเปิดศึกอย่างนี้เรียกว่าเรียกความตื่นเต้นตลอดทีเดียวนะครับก็เป็นเรื่องที่ท่านผู้ชมที่ชื่นชมกีฬาครับ ทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีบอสบ็อกซิ่ง สองพัน ให้ความมันกับท่านขอบคุณบริษัทตรีเพชรอีซูเซลจำกัดแทฟฟี่แผงสีเขียวเครื่องดื่มกระทิงแดงสปอนเซอร์เบียร์ช้างเบียร์เหรียญทองระดับโลกยาหม่องตรังและการประชุมแห่งประเทศไทยครับ
มวยสนุกครับท่านผู้ชมต้องอ้อมน้อยครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับศึกเจ้ามวยไทยครับโดยบอสบ็อกซิ่ง สองพัน ครับโอ้โหยกสี่นี่เริ่มเจียวจ้าวแล้วครับท่านผู้ชมพอยกที่แล้วนี่พูลสวัสดิ์นี่ดีวันดีคืนขึ้นมาครับ เลยทำให้เจียวจ้าวกันไปใหญ่ครับในเวทีเริ่มแล้ว ตีเข่าขวาอีกทีครับเริ่มเน้นที่ลำตัวตีเข่าซ้าย ไม่ยอมอยู่วงนอกแล้วครับรัดเลยตีเข่าขวาไปตีเข่าซ้ายทีหนึ่งกอดรัดปีกล่างไว้อยู่แล้วตอนนี้อ้าวล้มลงไป สิบหมื่นอยู่ล่างซะด้วย มาสิบหมื่นนี่วันนี้มาได้ใหญ่นะครับ ขึ้นมาหนึ่งสองสามนี่สบายสบาย อ้าวโดนแล้วโดนซ้าย ดูครับ เตะซ้ายทีหนึ่ง โยนเข่าขวาเอ้าเอาโหโยนเข่าขวาโยนเข่าขวาทีหนึ่งเข้าเต็มเต็มครับตีเข่าซ้ายทีหนึ่งตีเข่าซ้ายทีหนึ่ง โอ้โหโดนไปหลายขนาดเหมือนกันครับพูลสวัสดิ์ นักชกฝ่ายน้ำเงินครับโดนไปเต็มๆครับจะหยุดได้ไหม นะครับอ้าว เตะซ้ายไปทีต่อยซ้ายที่ใบหน้าพูลสวัสดิ์รัดแล้ว ตีเข่าขวา ตีเข่าซ้ายเอ้า พาเข้าเชือกเลย กรรมการปิยะทำหน้าที่หนักทีเดียวครับ วันนี้มวยอ้อมน้อยคู่แรกโอ้โหกระเด็นเลย มาแต่อัด ล่างสลับบนซะด้วยพูลสวัสดิ์นักชกจากอุบลราชธานีครับ ค่ายสสกาวรัตน์ครับ สิบหมื่นต่อบางแสนครับนักชกฝ่ายแดงวันนี้มาได้เปรียบเรื่องรูปร่างแต่ชกไปชกมานี่ทางด้านของนักชกฝ่ายน้ำเงินพูลสวัสดิ์เอาหัวใจมาเกินร้อยครับไม่กลัวครับและเดินแลกทั้งหมัดทั้งเข่าดูครับวงใน ตีเข่าอัดเข้าไปอีกกรรมการปิยะแยกออกมาเอาไหม เอาวางแข้งซ้ายต่อยซ้าย เอาโดนโยนเข่าขวาดักไว้ตีเข่าซ้ายทีหนึ่งสิบหมื่น อ่า เวียงมา เอาล้มไม่ล้มจะล้มไม่ล้มครับท่านผู้ชมครับ พูลสวัสดิ์นี่ ต่อยซ้ายเข้าที่หน้าเลยตีเข่าซ้ายทีนึงครับ เริ่มจะได้น้ำได้เนื้อแต่ว่าสิบหมื่นนั้นก็ไม่ยอมครับ อาศัยช่วงชกที่ได้เปรียบนั้นโยนเข่าสดักสกัดไว้อ้าวโดนมาซ้ายไปทีแล้วสิบหมื่นพาเข้าเชือกเลยตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายดักไว้อีกทีหนึ่ง เวียงมาอ้าวล้มลงไปเลยครับ แม่ดูแล้วอ่อนปวกเปียกเหมือนกัน ต่อยขวากอดแล้วตีเข่าขวาอีกทีหนึ่งล้มอีกหรือเปล่าทำท่าจะล้มไม่ล้มครับ ตอนนี้ในเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนั้น ก็อ้าวโดนซ้ายเข้าไปต่อยซ้ายทีหนึ่งต่อยซ้ายทีหนึ่ง ต่อยขวาที่ใบหน้าต่อยซ้ายที่ใบหน้าหน้าหงายไปต่อยซ้ายทีหนึ่งหมดยกครับท่านผู้ชมโอ้โห มันเหลือเกินครับเดี๋ยวชมยกต่อไป
นี่แหละครับความสุขที่คุณจะเสพได้จากเรื่องการกีฬา ยกที่สี่นี่มาทั้งคนชมคนเชียร์ผมว่า อยู่ไม่สุขแล้วครับมันตื่นเต้นจริงๆเดี๋ยวอีกสามนาทีเราจะมาดูด้วยว่าใครจะเข้าป้ายได้รับการชูมือครับ กรรมการมีจิรศักดิ์แสงจำรัดวุฒิพงษ์วงกวินวุฒิแล้วก็ประภัยประเทศบนเวทีปิยะเหลียงสุขใจ ขอบคุณปูนเสือครับบริษัทลอโซ่ประเทศไทยจำกัดน้ำมันเครื่องคาสตอนโชคอัพคายาบ้าโครงการเมืองเซียงกงคุณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดผู้ผลิตจำหน่ายอุปกรณ์กีฬามวยทุกชนิดติดตามสามนาทีสุดท้ายเพื่อการเข้าป้ายของคู่แรกครับเชิญครับ
ครับท่านผู้ชมครับ มาวันนี้ ถ้าเป็นการขายของเนี่ยเขาบอกประเดิมดีฮะ คู่แรกนี่ประเดิมดีเหลือเกินสนุกครับท่านผู้ชม แล้วก็ถ้าเป็นเซียนหมัดมวยเขาบอกมีได้เสียครับ อะไรที่ว่าแน่ไม่แน่ครับ มา มวยอ้อมน้อยจะปิดกล่องตั้งแต่ยกสองยกสามไม่มีครับ มีพลิกตลอดครับ เริ่มแล้วครับท่านผู้ชมครับ สิบหมื่น ต่อบางแสน นักชกฝ่ายแดงครับพูลสวัสดิ์ ส.สกาวรัตน์ครับน้ำเงิน ตอนแรกก็ ดูท่าที จะ ลำบากแต่ว่าตอนนี้ ฟ้าสางแล้วสดใสหรือไม่ต้องดูครับ ยังไม่สรุปไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับมวยอ้อมน้อยต้องเป็นอย่างนี้ครับยังสรุปไม่ได้ ยกสุดท้ายแล้วยังสรุปลำบากเหมือนกันว่าเป็นยังไงเดินแล้วมันไม่แน่แน่แลกคนละที แต่ซ้ายไปทีหนึ่งโอ้โห เข้าเต็มร่องเลยครับถีบขวายันไว้อีก เตะซ้ายตัดเตะขวา ต่อยขวาที่ใบหน้าทางด้านของสิบหมื่น สิบหมื่นพี่เลี้ยงก็บอกว่าให้เดินแล้วนะไม่เดินลำบาก คุณสวัสดิ์นี่ก็เร่งตีเข่าแล้วครับ ตีเข่าขวาไปทีหนึ่งตีเข่าซ้าย สิบหมื่นพยายามจะเร่งแล้วครับ มาดูแล้วระบบการหายใจของสิบหมื่นนี่ก็ ลำบากเหมือนกันนะครับ ดูจะแรงปลายแผ่วไปหน่อยกัน อ่าแล้วครับวางซ้ายไปแล้ว คุณสวัสดิ์ ต่อยซ้ายอ้าวสิบหมื่นเตะซ้ายมาคุณสวัสดิ์เตะซ้ายไป ทีมขวายันไว้อีกเอ้า เตะขวามา เตะซ้ายตัดไป เป็นช่วงสุดท้ายของ ยกสุดท้ายของคู่แรกครับท่านผู้ชมครับ ตีกองเชิดแล้วครับคุณสวัสดิ์อัดซ้ายไปทีหนึ่ง วันนี้มาเนี่ยแดงน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบหกนะครับ น้ำเงินหนึ่งร้อยสิบห้าขี่กันปอนด์หนึ่ง รูปร่างเรื่องของช่วงชกนั้นแดงก็ได้เปรียบนะครับ หนึ่งสองนั้นดูแดงจะดีครับพอสามไปปลายนี่น้ำเงิน เริ่มดีวันดีคืนขึ้นมา แล้วก็หัวจิตหัวใจนี่มาร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ถึงตัวจะเล็ก แต่ว่าหัวใจมา เกินร้อยครับ ก็พยายามจะนั่นแหละครับเอาหมัดซ้ายเตะซ้ายทีหนึ่งต่อยซ้ายทีเตะขวาทีหนึ่ง โดนโต้มาด้วยแข้งขวาเหมือนกันอ้าวล้มระเนระนาดไป แม่ล้มอย่างนี้เขาบอกเสียหายหลายแสนครับ เรื่องของความแข็งแรงความแข็งแกร่ง กรรมการนี่ดูหมดครับ หมดยกสุดท้ายครับ แต่ยกสุดท้ายนี่ ล้มระเนระนาดนี่ก็ลำบากเหมือนกันครับต้องดูเรื่องของจังหวะจะโคนเรื่องของพละกำลังเป็นส่วนประกอบ ไม่น่ามีปัญหาครับ นักชกฝ่ายน้ำเงินครับพูลสวัสดิ์สสกาวรัตน์เป็นฝ่ายชนะคะแนนนักชกฝ่ายแดงสิบหมื่นต่อบางแสนเดี๋ยวชมคู่ที่สองสนุกครับท่านผู้ชมครับวันนี้ครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย โอ จี